สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ Noppa DK by ป้ากบค่ะ วันนี้ป้ากบมาชวนทำมาม่าเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะคะ ป้ากบต้มน้ำและรอน้ำเดือดนิดนึง ส่วนประกอบก็จะมีเนี่ยค่ะ มาม่าเกาหลีนะคะ แล้วก็พริกเกาหลี นะคะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นปลา หรือว่าเราจะใช้เนื้อใช้หมูใช้ไก่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบแต่วันนี้ประกบใช้ลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็จะมีแครอทนะคะ ผักกาดขาวบ้านเราแต่ที่นี่เขาเรียกขี้หน้าโขย ขี้หน้าก็แปลว่าจีนนะคะ อันนี้ตัว ขึ้นช่ายนะคะแต่ต้นจะใหญ่กว่าบ้านเรา ตอนนี้ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำเดือดพุ่งแล้ว นะคะ เดี๋ยว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวป้ากบจะตัด มาม่า เกาหลีซองนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเขียนว่ากิมจิ ราเมง noodle soup เดี๋ยวป้ากบตัดซองก่อนนะคะ นี่ค่ะ ป้ากบก็ ตัดซองออกมาแล้ว ส่วนประกอบด้านในก็จะมีเครื่องปรุงเนี่ยค่ะ และก็ตัวเส้นบะหมี่เกาหลี เดี๋ยวเรามาใส่หม้อกันเลยค่ะ ใส่บะหมี่ลงไปนะคะ ตัวลูกชิ้นนี่ก็ ป้ากบเอาออกมาจากช่องแช่แข็ง เดี๋ยวป้ากบก็จะใส่ลงไปเลยอะค่ะ เพราะว่า มันก็จะใช้เวลาน้ำเดือดนิดนึงนะคะ ตัวนี้มันก็จะ เริ่มพองอะค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเรารอดูบะหมี่ได้ที่นิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่ตัวผักลงไป ทำง่ายๆเหมือนต้ม มาม่าบ้านเราอะค่ะ แต่เส้นมัน จะนุ่ม และก็เหนียว รสชาติก็จะอีกแบบหนึ่งแล้ว อันนี้ป้ากบใช้พริกเกาหลี พริกตัวนี้นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีขายที่ร้านเอเชียที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวพริกเกาหลี ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้เราเราเราเปิดออกนะคะ เนี่ยค่ะ รสชาติเขาก็จะเผ็ดไม่มากเหมือนเหมือนพริกบ้านเรานะคะแต่ว่า อืมมันก็จะ มีรสเผ็ดอะค่ะ ซึ่งนานๆกินรส แปลกใหม่มันก็ อร่อยดี เดี๋ยวประกบใส่ตัว แครอทลงไปเลย นะคะเพราะว่าแครอทจะใช้เวลา นิดนึงให้สุก เสร็จแล้วเราก็ จะใส่ก้าน เนี่ยค่ะก้านผัก เพราะว่าผักกาดขาวตัวก้านมันจะสุกช้ากว่าใบเราก็ใส่ไปเลย ค่ะระหว่างรอผักสุกนะคะ เราก็จะมีตัวเนี้ยเครื่องปรุงเนี่ยค่ะ ประกบก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ตัวเครื่องปรุงสองอันนี้ ที่เขาให้มานี้ก็ แกะใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคนนิดนึง เดี๋ยวรอเดือดนะคะเราทีนี้เราก็จะใส่ส่วน ใบลงไป เดี๋ยวประกบขอเปิด เครื่องระบายอากาศนิดนึงค่ะ มันจะมีเสียงดังหน่อยนะคะ แต่กลิ่นนะมันจะมันจะดูดกลิ่นออกไป เนี่ยค่ะเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปเลย ประกบจะเน้นผักนะคะผักเยอะหน่อย หนึ่งซองนี่ก็ได้หม้อใหญ่เลย ใส่ตัวใบลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขอชิมรสนิดนึงนะคะ เรายังขาดรสจัดจ้าน เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่พริกเกาหลีลงไป เนี่ยค่ะ ประกบใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเดี๋ยวมาชิมรสกัน มีรสชาติของอ่าพริกเกาหลีแล้วค่ะ เป็นรสสไตล์อาหารของทางเกาหลี แต่ว่า ประกบชอบเผ็ด ประกบก็จะใส่ไปอีกสัก ครึ่งช้อนโต๊ะ รสชาติโอเคแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้ว ประกบก็จะใส่ตัว ผักที่เหลือลงไปนะคะ ตัวขึ้นช่ายบ้านเราเนี่ยค่ะ เป็นไงคะ สีสันน่าทานไหม เดี๋ยวประกบจะปิดไฟแล้ว ไปทานกันเลยค่ะ ปิดไฟแล้วเดี๋ยวจะตักลงจานนะคะ และจะชิมรสชาติ อีกรอบหนึ่ง
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle.
เนี่ยค่ะ
Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
ตักใส่ ถ้วยเอ่อ ตักใส่ชามแล้วนะคะ ห น้าตาน่าทานไหมคะ
Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.
เหมือนกิม จิ ของเกาหลีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กิมจิ แล้วก็เขาก็ใช้ทานกับ
You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you
ประกบขอตัวไป รับประทาน
see me now, see me now, see now.
เป็น อาหารกลางวันก่อน นะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม
Don't need any timeline to prove that this is my life.
Noppa DK
I can see it now, see it now, see now.
แล้วพบ กันในคลิปหน้านะคะ
You be living your good life.
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen.